สวัสดีครับ ผมเบิ้มเดชพันธ์นามบุญสิงห์พลจาก Torque Channel วันนี้เรามีโอกาสมาร่วมทดสอบกับ เจ้า Hyundai Creta ครับ รถ เอส ยู วี รุ่นล่าสุดจากทาง Hyundai ซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีรูปโฉมแล้วก็รูปทรงที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ด้วยการออกแบบ รถให้มีความเหมาะสมกับความต้องการของตลาดในตอนนี้นะครับผมซึ่งรถ เอส ยู วี เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยค่อนข้างสูงเนื่องจากพื้นภูมิประเทศหรือลักษณะประเทศบ้านเราเนี่ยครับผมมีฝนตกชุกแล้วก็ต้องเจอกับสภาวะถนนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รถ เอส ยู วี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับผม โดยเจ้า Creta นะครับจากทาง Hyundai เนี่ยเป็นรถ เอส ยู วี ขนาด ห้า ที่นั่ง ซึ่งมีรูปโฉมแล้วก็สมรรถนะที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม โดยทาง Hyundai เนี่ยมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะครับผม โดยมีรุ่น เอส อี กับรุ่น เอส อี แอล นะครับ โดยรุ่น เอส อี ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนรุ่น เอส อี แอล เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้จะมีส่วนที่แตกต่างกันอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับผม โดยเฉพาะในเรื่องของภายนอกเนี่ยบอกได้เลยว่าแทบแยกไม่ได้เลย เพราะเหมือนกันในทุกๆจุด แต่ สาม สิ่งที่แตกต่างกันนะครับผมในเจ้า Creta นะครับผม ก็คือ หนึ่ง คือเรื่องของซันรูฟนะครับผม ทั้งสองรุ่นนี้ครับผมจะแตกต่างกันคือในรุ่นท็อปรุ่น เอส อี แอล เนี่ยจะมี Panoramic Sunroof นะครับผม หรือหลังคากระจกขนาดใหญ่นะครับผม มาให้ในรุ่นท็อปนะครับ แล้วก็มีระบบ Ambient Light นะครับผมในข้อสองนะครับผมสิ่งที่แตกต่างกันมาให้นะครับผม ส่วนข้อสามก็คือเป็นระบบช่วยเตือนผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เวลาเราลงจากรถแล้วก็ล็อกรถเนี่ย ในกรณีที่อาจจะลืมเด็กไว้ข้างหลังนะครับผม ถ้าเกิด รถเนี่ยล็อกรถแล้วรถตรวจพบว่ามีคนอยู่ในรถนะครับผม รถก็จะร้องเตือนมานะครับผมทำให้ผู้ขับขี่ก็จะทราบว่ามีคนอยู่หรือเด็กค้างอยู่ในรถนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งออปชันที่น่าสนใจครับผมในตอนนี้ ซึ่งทั้งสามออปชันนี้คือข้อแตกต่างในรุ่น เอส อี แอล ครับผม ซึ่งราคาตรงนี้จะต่างกันอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผม ถ้าเทียบกับตัวล่างอย่างตัว เอส อี นะครับ โดย Hyundai Creta นะครับผมถือว่าเป็นรถนำเข้ามาจากทางอินโดนีเซียนะครับผม ซึ่งถือว่ามีรูปทรงหรือการออกแบบที่ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเจ้า Creta เนี่ยมีจุดเด่นแล้วก็หน้าตาหรือข้อโดดเด่นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันครับ เรามาดูในส่วนด้านหน้าของเจ้า Creta นะครับผม โดยโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผมพร้อมโลโก้ Hyundai นะครับผมอยู่ตรงกลางนะครับผม นอกจากนี้นะครับผมในส่วนไฟหน้าที่เราเห็นอยู่นี้ สาม จุดตรงนี้ครับผมจะเป็นไฟ daytime running light นะครับผม แต่ตัว ไฟหน้าจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่คุดโคมด้านล่างนี้นะครับผม ซึ่งจะมีทั้งไฟหน้าไฟหรี่แล้วก็ไฟสูงรวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่ามีความโดดเด่นมากนะครับผม โดยเฉพาะไฟตัวนี้จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็มีมาให้อย่างครบครันเจ้า Hyundai Creta นะครับผม ก็มีการใช้การตัดสี two-tone เพื่อเพิ่มความหรูหราให้ตัวรถนะครับผม โดยมีการใช้สีเงินมาตัดเข้ากับสีพื้นของรถนะครับผม เพื่อเพิ่มความโดดเด่นในเรื่องความหรูหราแล้วก็ความสปอร์ตให้มากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับผมจะมีการออกแบบ ในเรื่องของหน้าตารูปทรงให้ดูความล้ำสมัยแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนล้อของเจ้า Creta นะครับผมจะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับผมลาย Diamond cut นะครับ ซึ่งมีความโดดเด่นแล้วก็ดูสะดุดตาเลยทีเดียวพร้อมกับตัดลมดำนะครับผมที่ตัวล้อแม็กนะครับผมเพื่อเพิ่มความหรูหราแล้วก็ความสปอร์ตให้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายทรงบูมเมอแรงนะครับ เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ดูสะดุดตาเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับผมจะมีชุดของ rack หลังคามาให้อีกด้วยนะครับ เพื่อในการเพื่อในการใส่อุปกรณ์เสริมอย่างเต็นท์หรืออกระเป๋าเดินทางเพื่อขนสัมภาระให้มากยิ่งขึ้นนะครับผมเจ้า Hyundai Creta ก็มีมาให้อย่างครบครันในจุดนี้นะครับผมนอกจากนี้เจ้า Hyundai Creta เนี่ยก็จะมีระบบ Adaptive ต่างๆ มาให้อีกด้วยนะครับผมโดยควบคุมผ่านกล้องในการจับ วัตถุข้างหน้านะครับผมโดยเจ้า Hyundai Creta เนี่ยจะไม่มีระบบ Adaptive Cruise Control มาให้นะครับผมแต่จะมีระบบช่วยเตือนการชนนะครับผมพร้อมเบรกมาให้นะครับซึ่งจะทำงานใน สอง ย่านความเร็วก็คือถ้าเกิดศูนย์ถึงหกสิบเนี่ยระบบเบรกเมื่อจับวัตถุข้างหน้าได้เนี่ยระบบจะช่วยเบรกจนรถหยุดนิ่งนะครับแต่ถ้าเกิดไปความเร็วที่เกินย่าน หกสิบ ถึงความเร็วสูงสุดเนี่ยระบบจะเพียงแค่ช่วยชะลอความเร็วให้นะครับผมจะไม่ได้ช่วยเบรกจนรถหยุดนะครับผมซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ในกรณีผู้ขับขี่อ่ะพลั้งเผลอหรือลืมตัวนะครับผมต้องถือว่าระบบตัวนี้ก็ช่วยในการขับขี่และความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาด้วยระบบ Blind Stop นะครับผมที่เตือนรถที่มาจากด้านหลังนะครับแล้วก็มีระบบในเรื่องของ ควบคุมพวงมาลัยนะครับผมให้อยู่ในกลางเลน แล้วก็ควบคุมพวงมาลัยเมื่อออกนอกเลนนะครับผมก็มีมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังระบบ Hill Descent เวลาจอดบนเนินลาดชันนะครับผมตัวรถก็หยุดนิ่งให้ช่วยในการที่ขึ้นเวลาตามห้างหรือตามภูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับผมในรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีระบบช่วยเตือนลืมบุคคลไว้แถวสองให้นะครับผมซึ่งระบบตัวนี้ก็ถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องการลืมเด็กไว้ในรถ ซึ่งมีข่าวกันค่อนข้างเยอะเนี่ยระบบตัวนี้ก็ถือว่าทำออกแบบมาได้ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยเลยทีเดียว เพื่อเพิ่มความปลอดภัยกับผู้ขับขี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าด้านในของเจ้า Creta มีลูกเล่นหรือระบบยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ
เรามาดูในภายในของเจ้า Creta นะครับผมซึ่งมีการออกแบบตกแต่งเนี่ยให้ดูค่อนข้างทันสมัยเลยทีเดียวนะครับ โดยภายในของเจ้า Creta จะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบนะครับ จะมีภายในแบบที่เป็นที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นสีดำตัดน้ำตาล แล้วก็สีดำล้วนนะครับ ซึ่งเป็นออปชันที่ทางลูกค้าสามารถเลือกเลือกได้ว่าต้องการสีแบบใดนะครับผม ส่วนที่ในการออกแบบเนี่ยก็ถือว่าทำออกแบบมาได้ดูค่อนข้างทันสมัยแล้วก็ดูลงตัวด้วยทีเดียวนะครับผมในส่วนของหน้าจอนะครับผมในระบบปฏิบัติการที่เป็นจุดโดดเด่นก็คือเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี Cluster นะครับผมขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ซึ่งถือว่าหน้าจอตัวนี้มีการถอดแบบมาจากในตัว รถตู้ของ Hyundai อย่างเจ้า Staria นะครับผมได้ถูกมาประจำการอยู่ในเจ้า Creta คันนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับผมในส่วนหน้าจอของระบบ Adaptive ก็มีมาให้นะครับผมเป็นหน้าจอ Adaptive ขนาด แปด นิ้วนะครับผมซึ่งรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับผมซึ่งทำงานได้อย่างง่ายดายแล้วก็ค่อนข้างตอบสนองได้ค่อนข้างดี ในส่วนของแอร์นะครับผมก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับผมซึ่งก็ ทำออกแบบมาได้ดูลงตัวและหรูหราเลยทีเดียวครับผมซึ่งตัดด้วยวัสดุสีดำเงานะครับผมซึ่งดูเรียบหรูแล้วก็ดูลงตัวกับรถได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะครับในส่วนของ ตัวด้านล่างนะครับผมก็จะมีระบบ Wireless Charging มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งในตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผมให้อีก สอง ตำแหน่งพร้อมกับช่องเสียบ สิบสอง โวลต์อีก หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ เจ้า Creta เนี่ยครับผมก็จะมีในเรื่องของ โหมดการขับขี่นะครับผมให้เลือกหลายรูปแบบนะครับผมโดยสามารถควบคุมได้จากปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับผมเป็นปุ่มไดด้วยการกดนะครับผม กดครั้งแรกก็เป็นไดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นระบบ traction นะครับผมในส่วนระบบของไดนะครับผมก็จะมีเป็นสี่โหมดนะครับ ก็จะมี โหมด Eco นะครับผมก็จะเป็นสีเขียวนะครับ โหมด Normal ก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็โหมด Sport เนี่ยครับผมก็จะเป็นสีแดงนะครับผมซึ่งหน้าจอก็จะเปลี่ยนตามโหมดที่ใช้นะครับผมนอกจากนี้ก็มีอีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของโหมด Smart นะครับผมซึ่งในโหมด Smart เนี่ยจะเป็นระบบ เหมือนการขับขี่ เอ ไอ อัจฉริยะครับผมก็คือจะแปรผันตามการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับผมถ้าผู้ขับขี่ขับช้าๆก็จะเป็นโหมด Eco ให้ แต่เมื่อผู้ขับขี่ต้องการที่เรียกพละกำลังกลับมาด้วยการกดคันเร่งมากขึ้นเนี่ยตัวกล่องประมวลผลก็จะจดจำนะครับผมแล้วก็ปรับไปให้โหมดสปอร์ตให้โดยอัตโนมัติ ก็ถือว่ามีความชาญฉลาดแล้วก็ตอบสนองการใช้งานได้อย่างครบครันนะครับผมและหมดจดด้วยแค่ปุ่มเดียว ซึ่งระบบ smart เนี่ยดูน่าจะตอบโจทย์การขับขี่ของคนไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับผมก็จะมีโหมด traction มาให้นะครับผม ก็แบ่งออกเป็น snow แล้วก็ mud แล้วก็ sand นะครับผม ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยครับก็เป็นเรื่องช่วยในการ traction control หรือช่วยการลื่นไถลของระบบล้อนะครับผม ซึ่งน่าแปลกใจที่ว่า Creta เนี่ยมันเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อนะครับผม ซึ่งไม่ใช่รถขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ก็มีโหมด ตะลุยทางขรุขระแบบเบาๆมาให้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์พอสมควรทีเดียวสำหรับระบบตรงนี้ ซึ่งถือว่าในค่ายอื่นใน segment เดียวกันเนี่ยไม่มีระบบตรงนี้แน่นอนนะครับผม ซึ่งโดยในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมก็เป็นพวงมาลัยขนาดสี่ก้านนะครับผมซึ่งมีการออกแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผมโดยฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นควบคุม multifunction ต่างๆ เรื่องเสียงเรื่องการโทรศัพท์อะไรต่างๆนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นระบบ Adaptive ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องระบบช่วย ควบคุมพวงมาลัยนะครับ ให้อยู่ในเลนกลาง แล้วก็กันรถออกนอกเลนนะครับ ก็มีมาให้อย่างครบครันรวมถึงระบบ cruise control ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเตือน เวลาจะชนนะครับผมพร้อมเบรกให้นะครับ ซึ่งในระบบตัวนี้ถือว่าค่อนข้างชาญฉลาดทีเดียวนะครับ ก็ถึงถือว่าช่วยผู้ขับขี่ให้เรื่องความปลอดภัย แล้วก็เผื่อผู้ขับขี่พลั้งเผลอหรือลืม มองอะไรอย่างเงี้ยครับผมระบบนี้ก็ช่วยได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความฉลาดที่มีมา นอกจากนี้นะครับผมจากระบบที่กล่าวมาในตัว Hyundai เนี่ยก็จะมีระบบช่วยเตือน อ่าบุคคลแถวสองนะครับ เวลาหรือเด็กนะครับผมถ้าเราลืมไว้ในรถเนี่ยระบบก็จะช่วยเตือนนะครับ เพราะว่าเรามีการลืมเด็กไว้ในรถให้ด้วยนะครับ ซึ่งระบบตัวนี้จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้น เอส อี แอล นะครับผมส่วนรุ่น เอส อี จะไม่มีนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือมี Ambient Light นะครับผม ที่ในตัวรองท็อปจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าตัวท็อปก็จะมี Ambient Light นะครับคือเป็นเส้นสีนะครับผมอยู่ตามขอบประตูหรือคอนโซลนะครับเป็นเส้นสีฟ้าๆนะครับผมมาให้ซึ่งมีแค่ สาม จุดได้แตกต่างกันนะครับผมระหว่างตัว เอส อี กับตัว เอส อี แอล นะครับโดยราคาค่าตัวของเจ้า เอส อี นะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนในรุ่นท็อปอย่างตัวที่เราขับอยู่ตอนนี้จะเป็นรุ่น เอส อี แอล นะครับค่าตัวจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมซึ่งจะต่างกันประมาณ ห้าหมื่น ซึ่ง ห้าหมื่น ที่แตกต่างเนี่ยคุณจะได้ในเรื่องของ กระจกพาโนรามาซันรูฟนะครับแล้วก็ Ambient Light แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือระบบช่วยเตือนบุคคลอยู่แถวหลังนะครับผมซึ่งสามจุดนี้ก็ถือว่า ใน ห้าหมื่น บาทเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าไหมก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้นะครับผมถ้าจะแพงที่สุดก็คงเป็นเรื่องของ Panoramic Sunroof ตรงนี้นะครับผมซึ่งเป็นกระจกบานใหญ่ทั้งบานนะครับเต็มหลังคาเลยทีเดียวโดยควบคุมผ่านตรงนี้ด้านบนด้านนี้นะครับผมด้วยการเปิดเพียงครั้งเดียว ซึ่งถือว่ามีการทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีทีเดียวสำหรับเจ้า Creta นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่โดดเด่นของเจ้า Creta คือเรื่องพื้นที่ใช้สอยนะครับเมื่อจากการที่เราลองมานั่งดูเนี่ยเจ้า Creta เนี่ยถือว่ามีภายในที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมอ่าคนตัวใหญ่อย่างผมนั่งเนี่ยก็ถือว่าช่วงไหล่ระหว่างผู้ขับขี่กับผู้โดยสารเนี่ยก็ไม่มีติดกันนะครับผมก็ถือว่ามีความกว้างขวางพอสมควรทีเดียวรวมถึงพื้นที่เหนือศีรษะเนี่ยก็ยังว่า ค่อนข้างมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้า Creta คันนี้นะครับส่วนในเรื่องของเบาะที่นั่งนะครับผมจากที่เราลองได้นั่งดูเนี่ยเบาะที่นั่งของเจ้า Creta เนี่ยก็ถือว่าทำออกแบบมาได้ดีพอสมควรนะครับผมแต่คนตัวใหญ่อย่างผมนั่งเนี่ยก็ไม่ถึงกับว่านั่งสบายนักแต่ก็ไม่ถือว่าแย่นะครับผมตัวเบาะเนี่ยจะเน้นในลักษณะว่าไม่ได้นุ่มนิ่มนะครับแต่เป็นแบบ firm ๆแน่นๆทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกอ่าค่อนข้างกบกระชับกับเรานั่งได้อย่างแบบทะมัดทะแมงเลยทีเดียวครับในการขับขี่ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมเจ้า Creta นะครับผม จะเป็นพวงมาลัยปรับได้สี่ระดับนะครับผมดึงขึ้นดึงลงได้แล้วก็ยกขึ้นยกลงได้นะครับก็ถือว่า ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับผมในการปรับให้เหมาะสมกับสรีระของผู้ขับขี่นะครับผม แต่น่าเสียดายที่เบาะคู่หน้าสองตัวนะครับผมไม่ได้ว่าจะเป็นฝั่งผู้โดยสารหรือฝั่งผู้ขับขี่นะครับจะไม่มีระบบ เก้าอี้ไฟฟ้ามาให้นะครับเป็นระบบปรับ manual นะครับข้อเสียของเจ้า Creta คงเป็นเรื่องของเรื่องราคานะครับซึ่ง Creta เนี่ยเป็นราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตระกูล เอส ยู วี บี นะครับผมที่อยู่ในท้องตลาด Creta ถือว่าราคาค่อนข้างสูงกว่าพอสมควรนะครับตอนนี้ในตัว เอส อี แอล นะครับผมมากับ Panoramic Sunroof นะครับผมซึ่งสามารถควบคุมได้จากบนเพดานนี้นะครับผมตรงด้านหน้าเนี่ยครับผม ก็จะเป็นสอง step นะครับหนึ่ง step แรกนี่คือเปิดม่านออกนะครับผม step ที่สองก็เป็นการยกซันรูฟออกนะครับผมโดยซันรูฟเนี่ยจะเปิดเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับผมไม่ได้เปิดทั้งบานเต็มนะครับผม ก็จึงถือว่ามีลูกเล่นที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับผม แล้วรวมถึงวัสดุในการใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวม่านปิดหรืออะไรเนี่ยครับผมก็ช่วยในเรื่องของความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับผมแม้จะเป็นแค่ผ้าปิดบางๆนะครับผมแต่ก็ถือว่าเรื่องความเย็นในห้องโดยสารก็ยังคงทำได้ดีนะครับ สำหรับการขับขี่นะครับผมก็เจ้า Creta นะครับที่เราได้ลองขับวันนี้นะครับเออความโดดเด่นของ Creta คงเรื่องของเครื่องยนต์นะครับผม หนึ่งจุดห้า เบนซินนะครับพร้อมทำงานร่วมกับเกียร์ ไอ วี ที ครับซึ่งเกียร์ตัวนี้มันจะเหมือนกับเกียร์ ซี วี ที แต่แตกต่างกันตรงที่ ซี วี ที เนี่ยจะเป็นแบบเข็มขัด belt นะครับแต่ในตัว ไอ วี ที ของทาง Hyundai เนี่ยจะเป็นแบบโซ่นะครับซึ่งให้ในเรื่องของความทนทานแล้วก็ในการมีขั้นบันไดเวลาสับเกียร์เหมือนเกียร์ออโต้ปกตินะครับซึ่งทำให้การขับขี่เนี่ยค่อนข้างสนุกมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงนะครับผม โหมดการขับขี่นะครับผมที่มีมาให้อย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับผมก็จะสามารถมีลูกเล่น ในการใช้งานได้หลากหลายนะครับผมโดยถ้าเราปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผมถ้าเป็น normal ก็จะเป็นสีฟ้าถ้า eco ก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมแต่ในการขับขี่ที่เราใช้เนี่ยครับผมเราจะเลือกเป็นโหมด smart นะครับซึ่งในการเลือกเป็นโหมด smart ข้อดีของมันก็คือ โหมด smart เนี่ยจะคือเป็นการ adjust แบบ เอ ไอ อะครับผมประมวลผลการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับให้มีการเลือกโหมดตามการขับขี่นะครับเช่นผู้ขับขี่ขับช้าเนี่ยก็จะเป็น Eco ให้แต่ถ้าเกิดผู้ขับขี่ต้องการอัตราเร่งที่ดียิ่งขึ้นเมื่อเวลากดคันเร่งมากขึ้นเนี่ยโหมดก็จะเข้าไปสู่โหมดสปอร์ตให้อัตโนมัติในการ adjust การขับขี่ให้เหมาะสมกับการขับขี่ของเรานะครับผมโดยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินของทาง Hyundai Creta เนี่ยนะครับผมจะไปให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านะครับผมกับแรงบิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร ซึ่งแรงบิดกับแรงม้าเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มากมายนักเมื่อเทียบกับของคู่แข่งนอกจากนี้ครับในส่วนของช่วงล่างของ Creta นะครับจะเป็นช่วงล่างแบบปีกนกในด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็เป็นแบบคานแข็งครับเพราะว่าเป็นขับรถเครื่องล้อหน้านะซึ่งรถขับเคลื่อนล้อหน้าส่วนมากก็ใช้ระบบตัวนี้นะครับผมกันนะครับผมซึ่งในการขับขี่เนี่ยก็ถือว่าให้การตอบสนองที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยค่อนข้าง firm เวลาเจอทางบนถนนเนี่ยในความเร็วสูงก็ดีหรือความเร็วระดับกลางๆนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยให้การตอบสนองที่ค่อนข้างเฉียบคมนะครับให้น้ำหนักค่อนข้างเหมาะมือเลยทีเดียว ในตอนช่วงเบาเนี่ยพวงมาลัยก็ไม่ถือว่าหนักนะสำหรับคุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้ค่อนข้างดีนะครับช่วงล่างที่ถูกเซตมาให้มีความ firm เนี่ยครับผมแอบ แอบแข็งหน่อยๆแต่ไม่ได้กระด้างนะครับผมแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความนุ่มนวลระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งผมว่ามันเหมาะกับตัวรถที่มีขนาดใหญ่อย่าง บี เอส ยู วี อย่าง Creta นะครับซึ่งถือว่า ค่อนข้างตอบสนองการขับขี่เนี่ยได้ค่อนข้างดีและอีกสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตนะครับผมก็คงเป็นเรื่องของการเก็บเสียงนะครับในเจ้า Hyundai Creta เนี่ยให้การเก็บเสียงที่ค่อนข้าง เงียบเลยถ้าเทียบกับเสียงจากพื้นถนนก็ดีหรือเสียงลมเวลาวิ่งความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ยเสียงลมที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยแทบจะไม่มีเลยอย่างตอนนี้ครับผมเราจะได้ยินแค่เสียงแอร์นะครับผมแต่เสียงลมข้างนอกเนี่ยเราแทบไม่ได้ยินเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า Creta ในเรื่องการเก็บเสียงที่ทำออกแบบมาได้อย่างค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนในเบาะที่นั่งนะครับผมที่เราลองนั่งดูเนี่ยเบาะเนี่ยไม่ได้เน้นนุ่มนะครับแต่เน้นแบบ firm ๆอ่าให้การโอบรัดขับขี่พอสมควรนะครับผมเวลาเข้าโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้ถูกโยนออกจากตัวเบาะนะครับยังคงให้การตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ในส่วนเบาะด้านหลังที่ผมได้มีการลองนั่งดูเนี่ยก็ถือว่าก็ยังค่อนข้างแข็งไปนิดนึงถ้าเกิดนั่งนานๆเนี่ย อาจจะเมื่อยล้าได้นะครับผมแต่ด้วยการที่ Creta เนี่ยออกแบบไอตัวพนักพิงของเบาะด้านหลังเนี่ยให้มีการเอียงถึง สี่สิบห้า องศาเนี่ยเลยช่วยลดในเรื่องการอาการปวดหลังจากการนั่งนานๆน่ะได้พอสมควรเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมรวมถึงเรื่องระบบแอร์นะครับผม Creta เนี่ยในช่องด้านหลังเนี่ยก็จะมีระบบช่องอากาศแอร์มาให้ด้วยนะครับซึ่งทำให้ผู้นั่งโดยสารด้านหลังเนี่ยตอนหลังค่อนข้างนั่งได้อย่างสบายแล้วก็ยังได้รับแอร์อย่างเย็นอยู่นะครับผมซึ่งถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างครบนะครับผมแต่จะติดก็คงเป็นเรื่องของวัสดุ material ที่ใช้นะครับผมกับค่าตัวถึงเกือบล้านหนึ่งเนี่ยเก้าแสนกว่าเนี่ย อ่า Creta เนี่ยครับผมมีการเล่น two-tone หรือรูปแบบรถแต่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวแต่ตัว อ่าวัสดุทั้งหมดเนี่ยไม่มีการใช้ soft touch เข้ามาช่วยเลยนะครับผมเป็นพลาสติกล้วนๆเลยซึ่งผมว่าแล้วราคาระดับนี้มันน่าจะมีการเสริมพวกอ่า soft touch อะไรเข้ามาหน่อยนึงเพื่อให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหรามากกว่านี้กับให้สมกับราคาค่าตัว แต่ก็ด้วยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของ คิว ซี ของทางอินโดอาจจะไม่ได้ใส่ใจตรงนี้เท่าไหร่นักอะไรแล้วครับผมเลยทำให้ Creta ที่เข้ามาในบ้านเราเลยมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ในส่วนอัตราเร่งของเจ้า Creta นะครับกับเครื่อง หนึ่งจุดห้า พร้อมเกียร์ ไอ ซี วี ที นะครับที่ความเร็วศูนย์ถึงร้อยนะครับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สิบสอง วินาทีนะครับก็ถือว่าให้มีความจัดจ้านระดับหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่ได้สูงมากอะไรนะครับผมแต่ก็ถือว่ายังขับสนุกอยู่ โดยอัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมตาม Eco Sticker ครับอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่จากการที่เราได้มีการลองขับกันนะครับผมก็สามารถทำได้อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกับการใช้งานจริงอยู่นะครับผม กับตาม Eco Sticker ซึ่งตรงจุดนี้ก็น่าจะทำให้ Creta เป็นรถที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าไปเทียบกับคู่แข่งอย่างรถ ไฮบริดหรือ อี เอช อี วี ของ Honda อย่าง Honda เอช อาร์ วี นะครับผมก็ถือว่ายังต้อง เรื่องความประหยัดอะต้อง Honda น่าจะทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าอย่างตัวนั้นอะอาจจะทำถ้าเกิดทำความเร็วดีๆวิ่งดีๆเนี่ยอาจทำได้ถึง ยี่สิบ เมตรต่อลิตรซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้า Creta เนี่ยแตกต่างหรือบินหรืออาจจะสู้ไม่ได้นะครับผมแต่ในเรื่องความ สะดวกหรือการขับขี่ที่มั่นใจรวมถึงความกว้างขวางห้องโดยสารด้านหลังแล้วก็พื้นที่สัมภาระนะครับผมเจ้า Creta ก็ถือว่าทำได้ไม่น่าผิดหวังเลยทีเดียวครับ
จากการที่เราได้ลองขับเจ้า Hyundai Creta นะครับ ซึ่งถือว่าให้การตอบสนองในการขับขี่ที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ กับช่วงล่างที่ค่อนข้าง firm พวงมาลัยที่ค่อนข้างเฉียบคมนะครับผมให้การตอบสนองเนี่ยได้ค่อนข้างอย่างน่าประทับใจเลยทีเดียว ในส่วนของระบบช่วยเหลือนะครับผมที่มีมาให้เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมแม้จะมาแบบไม่เต็มจน full โดยขาดระบบ Adaptive ไปเนี่ยก็ถือว่ายังให้ครอบคลุมการใช้งานความปลอดภัยในแก่ผู้ขับขี่ได้ค่อนข้างอย่างดีนะครับ นอกจากนี้ในส่วนที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของความกว้างขวางของภายในห้องโดยสารนะครับผมในส่วนของด้านหลังก็ดีหรือพื้นที่เก็บใช้สอยบริเวณท้ายก็ดีนะครับผมซึ่งสามารถรองรับการใส่สัมภาระขนาดใหญ่ได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่เจ้า Creta มีให้กับผู้บริโภคนะครับผมซึ่งต้องคงดูว่าเจ้า Hyundai Creta เนี่ยจะถูกใจผู้ใช้ชาวไทยแค่ไหนนะครับผมเพราะต้องบอกยอมรับว่าตลาดรถ เอส ยู วี ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างแข่งขันกันดุเดือดนะครับผมแล้วก็มี choice ให้เลือกค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราก็ต้องรอดูครับว่ารถคันนี้จะสร้างความประทับใจให้แก่คนไทยได้แค่ไหนนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้แก่ทีมงาน Torque Channel ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าคราวหน้าเราจะมีรถรุ่นใดไหมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมไว้พบกันครับ สวัสดีครับ